สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทดลองใช้ น้ำยาเช็ดกระจกล้างแผ่น CD นะ ในคลิปก่อนหน้านะครับ ก็ทดลองล้างด้วยยาสีฟันไปแล้วก็ใช้ได้ดีเลยนะ แต่ว่าเรื่องขนแมวก็สุดวิสัยจริงๆนะไม่แน่ใจว่าเกิดจากขนแมวก่อนหน้านี้หรือว่าเกิดจากการขัดล้างของผมเองนะ แต่นี่นะ หน่วยกล้าตายรายต่อไปนะ คือพี่ไก่พันนิพานะครับ รักเกินร้อยเป็นแผ่น CD นะครับ ก็มันจะมีคราบติดอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะส่องพยายามส่องนี่นะฮะ ก็จะเห็นรอยขนแมวด้วยนะ นี่นะครับ จะเห็นรอยขนแมวด้วยนะฮะ นี่นะฮะ แต่ก็จะมีคราบอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่นะ before ก่อนนะครับ ถ่าย before ก่อนให้เห็น เดี๋ยวหามุมที่เห็น คราบชัดๆหน่อย นี่น่าจะชัดสุดแล้วแหละ ให้แสงส่องลงมาที่แผ่นนะ นี่เลื่อนดูนะ ประมาณนี้นะอีกด้านหนึ่งก็ คราบชัดเจนนะ อันนี้คือด้านสกรีนนะครับ ไม่ใช่ด้าน ข้อมูลนะ ก็คือจะเป็นคราบแบบชัดเจนเลยอ่ะ นี่นะฮะ เห็นไหม นี่นะฮะ โอเค มา หน่วยกล้าตาย จะมาเดี๋ยวล้างหน้าสกรีนก่อนนะ <laughs> มีความกังวลเล็กน้อยนะ ยังไม่กล้าล้างหน้าข้อมูลนะอ่ะ มา เดี๋ยวล้างหน้าสกรีนก่อน น้ำยานี่ ก็ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไหม อ่ะ ขอไม่เปิดเผยชื่อน้ำยาละเจ๊โจแล้วกัน เดี๋ยวขอมาตรงนี้ดีกว่า จะได้ไม่สกปรก ป๊าบเขาให้ ประมาณนี้นะ แต่ผมไม่ใช้ผ้าหรือทิชชู่ผมจะใช้นิ้วนะครับ เพราะว่านิ้ว มันมีความลื่นและ ไม่มีแบบ อะไรที่สามารถทำให้ แผ่นเป็นรอยได้นะ ยกเว้นเล็บนะฮะ ก็จะถูแบบนี้เลยนะ บางๆเบาๆนะครับ ถูวนๆตามเข็มนาฬิกาไปแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้านะ รอบหน้าจะเป็นการทดลองใช้ น้ำยาล้างจานนะครับผม มาลองดูว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่าน้ำยาล้างจานเนี่ย สามารถล้างแผ่นเสียงได้นะครับ ผมเคยทำคลิป ล้างแผ่นเสียงไปแล้วนะ ล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะ ลองหาดูนะ อยู่ใน playlist นี้ครับ แรกๆเลยแรกๆเลย ล้างได้นะครับ แล้วก็ล้างดีด้วย แต่ว่า ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะแผ่นเสียงมันมีเป็นร่องๆนะ ถ้า มีอะไรไปขูดขีดข่วนลองเบี้ยวเสียงก็จะเพี้ยน และเวลาเล่นแผ่นเสียง หัวเข็มมันก็จะกระโดดข้ามร่องไปนะ ก็ล้างเบาๆนะครับสำหรับแผ่นเสียง ตัว CD นี่เดี๋ยว ดูผิวเผินแล้วคิดว่าน่าจะออกแล้วนะ น่าจะออกแล้วนะ หมายถึงคราบนะครับที่ติดฝังอยู่หน้าสกรีนนะ ส่วนอีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวล้างหน้านี้ก่อน <laughs> ยังกังวลเล็กน้อยนะ ไม่อยากให้หน่วยกล้าตายตายจริงๆนะ แผ่นนี้ก็ไม่รู้ว่าหายากหาง่ายเท่าไหร่นะ มีราคาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เล่นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็ไม่อยากให้มันเสียราคาไปเพราะการทะลึ่งล้างของผม <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวล้างน้ำเปล่าต่อเลยแล้วกันนะ อันนี้คือ สูตรส่วนตัวผมคือล้างน้ำเปล่าต่อนะ ถ้าไม่ล้างน้ำเปล่าก็จะดูลื่นๆนะครับ อันนี้ล้างแค่หน้าสกรีนก่อนนะฮะ ว่า ตัวคราบต่างๆเนี่ยมันจะออกไหม ทุกสิ่งทุกอย่างใช้นิ้ว ถูเบาๆตลอดเวลานะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ ทิชชู่ซับนะซับเบาๆนะ แบบแปะซับวางซับไปไม่แบบ ถูๆถูๆผมกลัวจะเป็นรอยนะ อ่ะน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ ดูจากตรงนี้ก็จากสายตาที่เห็น จริงๆก็ โหไม่มีคราบแล้วนะ ดูสายกิ้งอะเดี๋ยวมาลองเอาน้ำออกก่อน มา อันนี้คือ หน้าข้อมูลนะ เดี๋ยวค่อยล้างรอบที่2แล้วกัน มาดูหน้าแผ่นก่อนนะ พอหน้าแผ่นหน้าตาก็ ไม่ต่างอะไรกับหน้าข้อมูลนะ ขอเปลี่ยนทิชชู่เพิ่มหน่อย ทิชชู่ซับน้ำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน แห้งแล้ว โอเคแห้งแล้วอ่ะ นี่นะครับ นี่นะมาดูนะ สังเกตย้อนคลิปกลับไปดูตอนแรกที่ถ่ายหน้าสกรีนนะครับ นี่นะพอล้างน้ำยาล้างจาน <laughs> น้ำยาเช็ดกระจกนะนี่นะคราบหายเกลี้ยงเลยนะแผ่นใสกิ้งเลยอ่ะ นี่นะ แผ่นใสกิ้งเลยนะ นี่นะครับ น้ำยาเช็ดกระจกเช็ดได้นะล้างได้นะ นี่นะ โอเคต่อไปอีกหน้านึงนะมากล้าตายอีกรอบนึง <laughs> อันนี้มีน้ำผสมด้วยก็น่าจะไม่เป็นไรมั้ง น่าจะไม่เป็นไรมั้ง โอเค มา ส่วนหน้านี้ต้องเบาๆนิดนึงนะ ก็อย่างที่เห็นแผ่นนี้มีรอยขนแมวมา ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็ โอกาสที่รอยขนแมวไม่หายไปก็มีโอกาสสูงนะแต่ว่าคราบหายไปเนี่ยก็มีโอกาสสูงเช่นกันนะเพราะว่า เมื่อกี้หน้าสกรีนคราบหายเกลี้ยงเลยนะครับส่วนหน้านี้ก็ถูก็ระวังนิดนึงนะเดี๋ยวจะเป็นรอยขนแมวเพิ่ม อาจจะไม่ได้รอยขนแมวด้วยขูดขีด พลาดไปกลายเป็นรอยบาดลึกเลย <laughs> รอยแผลลึกก็ได้นะระวังนิดนึงนะหน้านี้นะ แต่จริงแล้วรอยขนแมวเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็แทบไม่มีผลเลยนะครับเพราะว่าแผ่นเพลงผมบางแผ่นมีรอยขนแมวนะผมก็เปิดเล่นเครื่องเล่น CD นะครับก็ไม่มีเสียงสะดุดอะไรนะ มันเหมือนแบบ เป็นแค่รอยจางๆไม่ได้ลึกลงไปจนทำลาย ข้อมูล ภายในด้านในนะครับ อ่ะประมาณนี้นะคิดว่าน่าจะออกหมดแล้วนะขออีกนิดนึงแล้วกัน ขอถูอีกนิดนึงกันเหนียว โอเค อ่ะมา เท่าที่มองด้วยสายตา ก็คราบก็ไม่มีนะแต่มีรอยขนแมวนะ <laughs> อย่างที่บอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วผมเห็นรอยขนแมวตั้งแต่เริ่มแล้ว โอเค แต่ก็อยากหาวิธีลบรอยขนแมวอยู่นะว่ามีวิธีไหนบ้างที่สามารถขจัดรอยขนแมวได้นะครับอ่ะมา ปั๊บ ซับให้แห้ง ซับให้แห้งโอเค สักครู่สักครู่สักครู่ ดูหน้าพี่ไก่แกทำอะไรแผ่นฉัน <laughs> ก็มีอยู่บางแผ่นที่มีคราบอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยว ต่อไปเนี่ยต้องหาแผ่นที่แบบคราบเยอะๆหน่อย น้ำยาล้างจานรออยู่นะครับคลิปหน้านะฮะ มาชมกันต่อนะในคลิปหน้า ว่าน้ำยาล้างจานสามารถขจัดคราบออกไปได้มากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้สังเกตผมแปะทิชชู่แล้วก็แตะเบาๆเพื่อให้ทิชชู่ซับน้ำขึ้นมาผมไม่ได้แบบถูๆเหมือน คลิปก่อนหน้านี้นะที่ ใช้ยาสีฟันแล้วก็ถูๆนั่นแหละ มันอาจจะสร้างขนแมวเพิ่มขึ้นนะครับ น่าจะแห้งแล้วมั้ง โอเค มาดูนะ โอ้โหผมมองว่า ออกเกลี้ยงนะหมายถึงคราบนะครับคราบออกเกลี้ยงเลยนะเดี๋ยวหาแสงส่องก่อน นี่นะ ก็ตรงแสงเนี่ยก็จะเห็นรอยขนแมวนะครับแต่ว่า คราบที่เห็นเป็นจุดๆๆพวกนี้หายไปหมดเลยนะ นี่นะ เดี๋ยวหมุนอีกสักหนึ่งรอบ ให้เห็น โอเค ก็ คลิปนี้ก็ถือว่าน้ำยาเช็ดกระจกสอบผ่านนะครับสอบผ่านนะแต่ไม่รู้ว่าจะทำลาย ฐานข้อมูลด้านในหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่น่าจะทำลาย มันไม่ใช่น้ำยาที่รุนแรงขนาดนั้นนะฮะ โอเคครับผม ส่วนด้านนี้ก็เปียกหน่อยโอเค จบเสร็จสิ้นการทดลองใช้น้ำยาเช็ดกระจกล้างแผ่น CD นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะใช้ได้แต่ว่าล้างแบบนุ่มนวลหน่อยนะใช้นิ้วถูๆๆอย่างผมนะฮะอย่าใช้อะไรขัดนะครับผม ก็ไปลองใช้ดูสำหรับท่านที่มีแผ่นที่มีคราบเยอะๆนะฮะ ส่วนรอยขนแมวเนี่ยไม่สามารถล้างออกได้ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เทคนิคหรือวิธีไหนนะครับที่จะสามารถขัด ผิวแผ่นให้มันเรียบเหมือนใหม่ได้แบบ near mint ได้โดยไม่มีแผ่นโดยไม่มีรอยขนแมวนะ อันนี้ผมไม่ทราบวิธีจริงๆนะครับ อ่ะโอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปหน้ามาฝากติดตามกันด้วยนะ ฝากชมกันด้วยนะครับ มีแน่นอนนะผมไปเจอแผ่นแล้วนะที่มีคราบเยอะๆนะ เดี๋ยวไปเจอกันกับใช้น้ำยาล้างจานล้าง คราบ CD นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ ก็ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการล้างคราบสกปรกและก็ มีความสุขกับการฟังเพลงครับสำหรับผมและก็พี่ไก่ <laughs> นะยิ้มให้นะครับ กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ